มอสอดำเนินการรับอาสาสมัครทุกปี ปีละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน เขาเหล่านั้นจะไปทำงานในองค์กรพัฒนาเอกชนด้านต่างๆ ที่ทำงานแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน เช่น ประเด็นแรงงาน ประเด็นสัญชาติ ประเด็นทรัพยากรสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่คดีความมั่นคงในสามจังหวัดภาคใต้ เขาจะทำงานจริงในพื้นที่จริง เราเรียกว่าการเรียนรู้ท่ามกลางการปฏิบัติงาน มอสอจะมีภารกิจในการเสริมการเรียนรู้ให้กับเขา สี่ครั้งเพื่อเสริมการวิเคราะห์ เสริมข้อมูล สนับสนุนให้เขาได้สรุปบทเรียนการทำงาน คุณค่าของการเป็นอาสาสมัครในหนึ่งปี ก็คือการที่เขาได้เรียนรู้ปัญหาที่เป็นจริง ลึกซึ้งกับปัญหาเหล่านั้น เห็นความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆของปัญหา ที่สำคัญก็คือเห็นความเชื่อมโยงค่ะ บทบาทของตัวเอง เป็นการบ่มเพาะคุณค่าของการทำงานเพื่อผู้อื่น แล้วก็อุดมคติในการทำงานเพื่อสังคม ซึ่งแม้ว่าเขาจะไปอยู่ในที่ต่างๆในสังคม หรือว่าทำงานในที่ใดก็ตาม เขาจะยังคงอุดมคติอันนี้ต่อไป